Head west.
นี่ได้เต้นเหรอ
ภูเขาไหม เรียนดูภูเขาไหมล่ะ เรียนบนซันรูฟดูภูเขาไหม
วันนี้เราจะพาพี่ด้ากับเวสป้า อ่ะข้างหลังเตรียมบ๊ายบายนะ โอ้ทุกคน
นะต้นสับปะรด
ถึงแล้วนะคะ วันนี้ไอด้าเวสป้าพาเที่ยวที่ บ้านไร่นายพลครับ
ยังยังไม่ถึง เดี๋ยวบอยชี้ดูอยู่ฝั่งป่าปานี่ หนูไม่เคยเห็นต้นสับปะรดใช่ไหมครับ
ไม่รู้ได้หรอฟ้าจำไว้
เจ๊ก็เห็นแล้วตอนมาแต่เจ๊ยังไม่เห็นตรงที่มันมีลูก ดูเขาตื่นเต้นกับเวสป้ามากเลย
อ่า ต้นสับปะรดอยู่ทางซ้ายมือนะคะเด็ก
เห็นไหมต้นสับปะรดนี่เวสแล้วมันจะมีลูกสับปะรดโผล่ขึ้นบนหัวนะบางต้นอ่ะ ลองดูว่าใครจะเห็นที่เป็นต้นมีเป็นลูกกันด้วยนะ ใครเห็นได้ชี้เลยนะ
จริงๆด้วย
ๆไว้ครับต้นอะไรครับลูก
สับปะรด
สับปะรด
ไม่ได้น่ารัก
ภาษาอังกฤษว่าไงครับลูก
มัช
ไม่
No ภาษาอังกฤษว่าไงคะเจ๊
เนี่ยต้นสับปะรดเนี่ยลูกมันลงเห็นไหม
ถึง แล้วนะคะ
มันมา ต้นสับปะรด
ถามใครคะ
โอ้
ตามนี้แหละอย่าไอ้ได้อย่าไปจับตังดำๆนะจับในรถได้จับมันดำ
ถามใคร
เรากำลังไปรถบ้านของเรานะครับ
ครับผม เราขอไปทางโน้นได้ไหมครับ แล้วจะกลับรถหัวมาทางรถบ้านเนาะป้าเนาะ
แล้วแต่ได้หมด
โอ้โห วันนี้มีแค่
วันที่สี่
ครอบครัวเราครับลูก
ด้านนู้นครับด้านนู้นคือบ้านเรา
นะครับไหนครับ น้องเวป้าเห็นไหมครับ
ด้านนู้นค่ะ
วันที่อะไรไหมป้า
ไหนวะ
อ๋อเหรอครับ
สี่
นี่สี่เจ็ดนี่สี่เจ็ด
หก
ต่อไปก็สี่หก
สี่หกแล้ว สี่ห้าสี่สี่
ไม่สี่สี่
สี่สี่
เราอยู่สี่สี่
วันนี้เราจะมานอนรถบ้านกันค่ะ เย้ ไปดูบ้านเรากันเลยค่ะ ตามมาดู
โทรศัพท์ไปต้องมาตั้งคืนเองกับไป สวัสดีครับ
เขาบอกว่ากรุณาถอดรองเท้า
ครับผม
ฉันต้องถอดรองเท้า
อ๋อครับผม ครับผมยินดีครับ
แล้วก็เปิด อุ้ย ต้องเปิดข้างบน ไม่เข้าไปก่อนเลย
ไม่มีนะครับ
ว้าว
เป็นยังไงบ้างคะ
นุ่มนุ่ม
สวัสดีค่ะ คืนนี้เราที่นอนที่ไหนคะลูก
เมื่อกี้นะที่เมื่อกี้นี้ โอ้จริง
อันนี้อะไรครับลูก
ห้องน้ำห้องห้องน้ำ ห้องน้ำ
อันนี้อะไรครับ
โอ้ยเป็นตู้เก็บเสื้อผ้าเนอะ
ตู้เก็บเสื้อผ้า
ทำไมจะมันเปิดไม่ได้ โหตรงนี้เย็นมาก
ตรงนี้อะไรครับ อันนี้
อันนี้ วันนี้พวกเราจะนอนหลับฝันดีที่รถบ้านเลยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย